สวัสดีครับ พบกับ TKrangers นะครับ reset ลีก พี วี พี เรียบร้อยนะครับอ่ะรอบนี้บิดไปแค่หนึ่งชั่วโมงนะ จากเที่ยงคืนมาเป็นตีหนึ่งอันนี้โอเคหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ คือเรียกได้ว่าเอ่อต้องอัดคลิปนะครับ เปลี่ยนสถานที่กันสักนิดนึงนะอ่าก็ เดี๋ยวเปิดกาชากันนะครับอ่ะ Ranger นะครับธาตุยอดนิยมครับ ก็อยู่ถึงวันที่ห้านะ อันนี้มีคนถามมาครับทางที่ประกาศเขาก็เขียนอยู่นะ อยู่ถึงวันที่ห้าครับ แต่ว่า Ranger ตัวใหม่เนี่ยจะมาตั้งแต่ สามสิบเอ็ดนะครับ ส่วนโค้ดแสงโคตรมืดนะครับ โค้ดแสงเนี่ยจะมาอ่าประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก่อน ซึ่งเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าโค้ดแสงเนี่ยมาทุกตัวนะครับ ภาคพื้นตัวบินตัวกันบินที่ไม่เกี่ยวกับคริสต์มาสเพราะว่าเป็นอีเวนต์พิเศษครับ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะเป็นโคตรมืด ฉะนั้นเนี่ยตัวบอสมืดก็จะไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าโห Ranger มันเพียบเลยมันก็เลย rate อาจจะกระจาย คือตอนนี้เห็นคนเปิดได้กันเยอะมาก แต่ผมก็ยังไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวจะตามล่ากันต่อครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดอ่าเปิดเกียร์ ผมเลือกเปิดเกียร์คริสต์มาสนะครับ สาเหตุเพราะว่าอ่าเดี๋ยวร้านค้าอีเวนต์มา ผมจะเอา ruby ตรงนั้นเนี่ยเอาไปเปิดนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเปิดกาชากันนะครับ อ่านี่อะไรอีกวะเนี่ยแพ็คแพ็คเดี๋ยวดูก่อนนะ คือพวกแพ็คพวกนี้เนี่ย เกมเขาให้เป็นพวกแบบแพ็คลึกลับพิเศษนะครับ อันนี้ร้อยเก้าเก้าคุ้มไหมเนี่ย login โอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเกียร์ เฮ้ยเกียร์กบเว้ย เฮ้ยแต่เกียร์กบมันเป็นสุ่มนะ สุ่มก็ยังค่อนข้างจะเฉยๆครับ คือไปหาเกียร์ใหม่ๆดีกว่านะอ่ะโดยราคาประมาณนี้อ่ะแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวรับ ruby พี วี พี แล้วไปเปิดเกียร์กันนะครับอ่ะซึ่งใครที่ยังอยากจัดอ่า Ranger ครับยังอยากจัดอ่าเกียร์คริสต์มาสอยู่จนถึงสามสิบนะ เพราะว่าเกียร์คริสต์มาสก็ถือว่าค่อนข้างจะดีครับ ส่วนเกียร์ปีใหม่ก็ทำคลิปให้ดูแล้วว่ามีของใหม่มาชิ้นเดียว แล้วก็ไปขายของเก่าของปีที่แล้วอ่ามาสามชิ้นครับ ก็เดี๋ยวจะขายปนๆรวมกันนะครับอ่ะใครอยากเติมนะ แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ไอ ดี ผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ ทั้ง ไลน์ Facebook Google เปิ้ลครับ เติมถูกเกม Ranger นะครับ มี iOS อ่านะครับ ก็ติดตามร้านลุงไว้ มี Android เราจะได้ไปเปิดกาชาเองครับ ถ้าไม่มีก็เติมด้วย iOS ครับ ยังราคาถูกที่สุดนะครับ แล้วก็บริการพิเศษจากร้านลุง เติม ruby แพ็ค ruby คูณสองทั้งต่างๆจากร้านลุงครับ ฝากลุงเปิดกาชาได้เลย สนใจรีบไปจัดเลยครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับ ลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ทักแชทไปที่เพจของลุงยุทธ Channel ได้เลย เพื่อเติมเกมนะครับ อ่ะรับ ruby ครับช่วงนี้เบี้ยน้อยหอยน้อยเหลือเกินครับ ก็ นี่อ่ะมาได้มาสามร้อยครับ ส่วน ในส่วนของการ์ด Ranger พิเศษนะครับ ไปดูแล้วกันนะยังมีคนถามอยู่นะครับการ Ranger พิเศษเนี่ยซื้อตอนไหนก็กดรับให้ครบเนี่ยเห็นมาผมพลาด <laughs> ผมพลาดนะผมไม่รู้ว่าอีกสิบภาพไปสองวันด้วยนะครับอันนี้คือระวังมากๆนะแพ็คนี้เนี่ยผมเองก็พลาดผมว่าทุกคนต้องเจอปัญหานี่แหละ จากการ Ranger โปรจีเจ็ดวันเนี่ยอันนั้นผมก็พลาดบ่อยเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีมันลืมจริงๆนะคือภารกิจเยอะครับยิ่งไอการ Ranger พิเศษอะผมว่าคนที่แบบมีเกมนู้นเกมนี้มีภารกิจเยอะๆน่ะลืมหนักๆแน่นอนอ่ะแต่ยังไงก็ยังค่อนข้างจะคุ้มอยู่ดีนะ อ่านะครับอ่ะผมต้องมีอ่าใน part เดี๋ยวดูก่อนสิใน part มี ruby ให้รับบ้างไหมเนี่ยมีแค่สามร้อยก็ โอ้โห อ่ะโอเคเปิดเท่านี้ก็เท่านี้ครับอ่ะเปิดเกียร์กันนะครับ ลุ้นกันครับ เปิดบทครับเปิดบทครับ อ่าเพราะว่า เดี๋ยว ปีใหม่นะครับอ่ะปีใหม่เกียร์ช่องกลางทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับก็ เป็นเกียร์ที่ดีนะเป็นเกียร์ที่ดีครับเพียงแต่ว่า เหมือนมันจะเน้นเอาไปให้กับตัว เจมการบินตัวใหม่ที่จะมาสามสิบเอ็ดธันวาซะมากกว่า นะครับแต่ว่ามันก็ support กับตัวอื่นก็ได้นะไม่ได้แบบอะไรมากมายครับ อ่ะก็ออกแต่ว่าโอ้โห ออกแต่ ของเก่าๆแบบนี้ก็ โอ้โหก็ออกมาให้ถึงสี่ชิ้นอยู่กันนะเออเรียกได้ว่าเกมก็แจกอยู่กันอ่ะตรงนี้เดี๋ยวเน้นอีกทีนึงนะครับเพราะว่ายังมีคนถามมาอยู่เยอะนะครับว่า อ่า อ่าตรงไหน อ่าห้องทดลองแล้วอ่ะนี่นี่นี่ห้องแปรรูปคริสตัลนะครับคือยังมีคนถามมาเยอะนะครับว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับในสองลูกแก้วศักยภาพนะครับอ่ามันไม่เหมือนอันนี้นะอันนี้ผมย่อยไปหมดหรือยัง คือมันแยกกันนะย่อยไปหมดแล้ว ใช่ไหม เพราะว่ามันก็มี rune อันเดิมอยู่อันนี้เป็น rune อันใหม่ที่เกมเอามาแจกในภารกิจรายวันครับวันละเจ็ดสิบอ่ะสองวันหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วเอาวันนี้ที่ลงคลิปก็จะเป็นสองร้อยสิบคือมันเยอะมากพอมันเยอะมากปุ๊บเนี่ยบางคนอาจจะเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับแล้วสมมติย่อยทิ้งอย่างนี้นะครับ ใช้คำว่าย่อยเอาคริสตัลดีกว่าแล้วก็ไปเล่นกระดานกบแบบนี้นะครับผมใช้คำนี้ว่าถ้าสมมติเรารีบจัดจัดต้องการใช้กบตัวนั้นพอดีนะครับสามารถทำได้เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายยังไงก็ครบนะแต่นะครับเดี๋ยวให้ดูทีนึงครับเดี๋ยวร้านค้ากิวเนี่ยมันจะมานะครับหลังอัปเดตวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับคือพวกของหลักๆที่เราจะแลกอ่ะอาจจะเป็น ruby นะครับหนึ่งร้อยสามครั้งนะหรืออาจจะเป็นตั๋วกาชานะครับ เกียร์นี่ยังไม่รู้นะครับของสิบปีครึ่งมันมีเกียร์สิบปีครึ่งของเกียร์ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีขึ้นให้เห็นอ่าก็คิดว่าอาจจะไม่มีนะครับแต่ก็แอบลุ้นเผื่อแบบเขาจะเอาอะไรยัดๆเข้ามานะครับเนี่ยนะครับร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์นี่มันมีของพวกนี้ที่บางคนอาจจะแบบรีบใช้ของเช่นแลก ruby มาถึงก็แลก ruby เลยนะครับมาถึงแลกตัวกาชามาถึงแลกตัว reset หรือนะครับมาถึงเนี่ยอาจจะแลกกบเก้าดาวได้ทันทีฉะนั้นเนี่ย ผู้เล่นส่วนหนึ่งเขาก็จะไปแลกของพวกนี้สำคัญสำคัญเนี่ยเอามาใช้แต่ผู้เล่นที่อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่แล้วแบบรีบใช้นะครับคริสตัลแล้วไปใช้กระดานกบอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าสุดท้ายผมใช้คำว่าเดี๋ยวยังไงก็ครบนะแต่ว่า ผู้เล่นทั่วไปจะไปตอนท้ายๆที่จะไปแลกอย่างอื่นแล้วจะจะไปย่อยทิ้งจะไปแลกขนนกอะไรก็ว่ากันนะครับอันนี้จะเป็นตอนท้ายๆแล้วเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะเน้นแลกของสำคัญแบบรีบเร่งด่วนเอามาใช้อ่ะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งย่อยทิ้งเอาไว้วันท้ายๆแล้วกันนะในส่วนของรูนศักยภาพนะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สองนะครับอ่ะรูบี้มีไม่ถึงสองร้อยก็เปิดแบบสี่สิบนะครับผมว่าเปิดแบบสี่สิบเนี่ย ดูจะดูดูดูจะดวงดีกว่า ด้วยซ้ำนะเปิดสองร้อยนี่ออกแต่อ่าคริสต์มาสห้าดาวหกดาวนะครับคือถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่เนี่ยออกกระดิ่งเนี่ยโอเคนะคือมันใช้ได้ประโยชน์จริงนะครับอ่ะหน้ากากงี่เง่าครับ เออ ไอของพวกนี้มีผู้เล่นถามมาเยอะครับว่าเมื่อไหร่เกมจะออกไปครับคือเดี๋ยวพอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เหมือนแบบว่าความจุเกมครับมันมันเยอะมากแล้วนะครับก็อ่าเขาจะมีของบางอย่างที่แบบถูก reset ออกไปบางส่วนนะใช้คำว่าบางส่วนนะอ่าฉะนั้นเนี่ยอย่าง Ranger เนี้ยพวกแปดดาวอ่าบางตัวเนี่ยไม่มีอยู่ในตู้กาชาแล้วนะครับอ่านะครับอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะได้คาถาคริสต์มาส ดีใจดีไหมเนี่ย เออถ้าได้ค่าตันได้ค่าทองเนี่ยจะดีใจนะผมยังไม่เคยได้คาถาคริสต์มาสหกดาวค่าทองเลยนะครับกระดิ่งที่เคยได้แล้วแต่คาถาคริสต์มาสไม่เคยได้เลยนะครับห้าดาวหกดาวจะมีค่าทองเพราะว่ามันจะเป็นการสุ่มค่าเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวลูกแก้วลูกลูกลูกแก้วลูกแก้วเทพมังกรโอ้โหลูกกวาดคริสต์มาส ลูกแก้วเทพมังกรไม่มีเกียร์เลยว่าลูกแก้วเทพมังกร ลูกกวาดคริสต์มาสโอ้โหอ่ะได้เกียร์เจ็ดดาวก็ยังดี เฮ้ยเราอยากได้แบตดาวอยากได้แหวน ไอดีนี้ครับโดนแน่นอน อ่าเพิ่งจะมีแค่ไมโครโฟนสิบปี เอาดิทำเหมือน ไอ ดี ห้าหน่อยสิอ่ะไม่ได้แล้วนะครับคอน มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สามนะครับ Ruby มีหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแบบที่หาเพิ่มเติมไม่ได้ละ Ranger ผมตีบวกไปหมดแล้วนะครับ อ่า ตู้นี้ผมต้องเปิดอะไรไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เปิดแล้วมั้งอ่ะผมเปิดแบบสี่สิบแล้วกันสี่รอบไม่เป็นไรเก็บใหม่ครับช่วงนี้ เกมแจกรูบี้ตึงๆรัวๆครับ เราก็มาลุ้นของพวกนี้นั่นแหละนะครับสายฟรีคือทำได้แค่นี้อย่างเดียวเลยนะ คาถาคริสต์มาสอ่าแต่ว่าก็ค่ายังไม่สูงเท่าไหร่ เออคือคาถาคริสต์มาสนะครับไอ้ห้าดาวหกดาวอย่ามองข้ามนะเพราะว่า Ranger บางตัวมันแบบไม่จำเป็นต้องมีโดนแน่นอนแบบนี้ครับมันเอาไปใส่ตัวทั่วไปได้เยอะนะ อ่ะเสื้อคริสต์มาส เออมันก็แจกอยู่เหมือนกันนะ ในอย่างเงี้ยนะครับมีคนเริ่มได้เยอะมากขึ้นนะครับจากช่วงที่แบบเกลือจัดๆเลยนะถุงมือ อ่าค่าสูงแต่ว่าไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วเอาจริงๆถึงแม้ว่าจะเติมพลังชีวิตต้านกิลอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวนี้ลดแร่ครับต้องมีติดติ่งไว้ซะหน่อยมันก็เลยต้องแบบพึ่งเกียร์เจ็ดดาวแล้วนะโอ้กระดิ่งอ่ะได้กระดิ่งมาเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นก็ พอได้ มาไปกันต่อ ไอ ดี สี่นะครับ สี่เล่นสายการบินแล้วนะครับก็ไม่ค่อยอะไรมากแล้วนะครับ อ่ารูบี้ไม่พอเออได้เปิดแต่หนึ่งร้อยหกสิบครับอัมเปอร์สี่สิบสี่รอบก็ไม่ได้แย่นะ แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่อยากได้โอ้กระดิ่งอ่ะโอเคครับคือเปิดแบบสี่สิบแล้วได้แบบนี้มันก็ยังโอเคอยู่นะ เพราะว่ากระดิ่งห้าดาวก็ไปลุ้นกันว่าจะได้ อ่าค่าลดแร่สูงๆไหมนะครับ ถ้าได้ค่าดีๆก็ก็คุ้มครับ เพราะว่าของฟรีสะสมมาเนอะ ฮึบสักชิ้นไหมรองเท้าห้าดาวอะไรวะเนี่ย เริ่มไม่ดีละ เนี่ยพอเห็นไอดีเป็นสายการบินปุ๊บเนี่ยเกมก็ทิ้งทิ้งคว้างๆนะไม่ค่อยจะแจกของดีเท่าไหร่ครับ ไปกันต่อ ฮึบ โอ้โหค้อนเน่าๆอีกแล้วครับ มาไปกันต่อ ไอ ดี ห้านะครับมาอยากได้เพิ่มนะหลังจากแตกไปเรียบร้อยครับได้ทั้งปืนคริสต์มาสนะครับผมเอามาใส่คุณกินนะเพราะว่าไม่มี Ranger ตัวฝากความหวังนะครับ อ่าตัวอื่นไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับอ่ะมาเปิด เกียร์เอาอีกเอาอีกแตกแล้วเอาให้ยับครับคือพอออกปุ๊บก็ไหลมาเทมานะได้ทั้งปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์ครับ อ่ารองเท้าคริสต์มาสนะครับ อ่ะไม่ได้แล้ว เออคนเรามันจะดวงดีไปตลอดไม่ได้หรอกนะชีวิตมันต้องมีขึ้นมีลงบ้างล่ะ ซึ่ง ผมว่าเปิดคริสต์มาสก่อนก็โอเคนะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเหรียญห้าดาว คือคริสต์มาสมีเกียร์ที่ดีอยู่หลายชิ้นนะผมว่าเปิดเอาไว้ก่อนครับถ้าแบบ ไม่ได้มีเป้าหมายครับมากางเกงโอ้โห ไอ้ค่าทองห้าดาวนี้ไม่มีประโยชน์นะเพราะว่ายังไงเราต้องขึ้นเป็นหกดาวครับแล้วก็ค่าทองจะไม่ได้ติดไปด้วยนะครับ อ่าน้องๆอัพมาเนี่ยอัพชิ้นไหนก็ยังเป็นชิ้นเดิมนะผมแนะนำแค่สองชิ้นนะพวกคริสต์มาสนะครับ อ่าแนะนำแค่คาถาคริสต์มาสกับกระดิ่งครับส่วนช่องกลางเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยมีอะไรแล้วอ่ะ ไอ ดี ห้าก็ดวงหมดแล้วครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี หกครับ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ อ่าบินดุนะครับเมื่อวานก็ stream ให้ดูครับเล่นแบบว่า <laughs> จิ้มไปนะครับอ่าเมาส์หายไปนะครับ ก็ยังชนะรัวๆครับอ่าสุดท้ายก็จบ stream ผมก็ไม่ได้เล่นต่อนะก็น่าจะยืนลีกได้อยู่ครับมาสาม คือเล่นใน stream แล้วก็ไม่ได้เล่นต่อแล้วนี่ยืนมาสามแล้วจริงๆด้วย นะครับ อ่านะครับตั้งรับก็อย่างที่บอกตามสภาพครับขึ้นอยู่กับว่า คนมีการบินมาตีนะครับก็ตามนั้นเลยอ่ะมาครับ มีหมดแล้วครับแต่อยากได้เพิ่ม โลภ ว่าง่ายๆครับเพราะว่าบินดูมีปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยนะครับได้ตั้งแต่ของปีที่แล้วครับ ชีวิตสุขสบายเลยทีเดียวนะครับ stream เมื่อวานไปดูนะเล่นต่อนะโอันนี้โอเคได้ค่าสูงอยู่ อากาธาครับต้องขึ้น แจไปโยนทิ้งนะครับอากาธาต้องขึ้นเอาไปใช้ต่อ อันนี้ผมว่าไม่ได้ใช้ โอ้โหใจคอ ไม่ออกเลยครับ ทรงสูตรมีคนถามมาไม่ไม่มีครับเพราะว่าตอนนี้คือ Ranger ตัวใหม่มันเหลือตัวเดียวในเกมครับก็คือตัวช้างแอลลี่นะครับฉะนั้นเข้าเกมก็มีแต่ช้างแอลลี่สามร่างนะครับก็คือร่างธรรมดาร่าง hyper แล้วก็ร่างเก้าดาวนะครับเพราะว่าอ่ามันไม่มีไม่มีร่าง ultra ตัวแสงมืดนะไม่มี ultra นะครับก็ไม่รู้จะเข้าเป็นอะไรดีครับคือเปิดเข้ามาก็เปิดเปิดไปอย่างนั้นเลยนะครับอ่ะใครเปิดได้อะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับส่วนการวางแผนก็แนะนำไปแล้วครับว่า ปีใหม่นะครับเกียร์ชิ้นใหม่มาเป็นช่องกลางชิ้นเดียวนะครับแล้วก็ของเก่าจริงๆของเก่าค่อนข้างจะดีมากอยู่นะเป็นเกียร์ของอ่าต้นปีนี้เอากลับมาขายอีกครั้งหนึ่งครับก็ยังถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีอยู่แต่ว่าผมจะเอา ruby นะครับในส่วนของร้านค้าอีเวนต์เอาไปเปิดนะครับแล้วก็เผื่อฟลุกนะครับได้ ruby เพิ่มจากในส่วนของ ดาวตกนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผมได้อันดับที่สองใช่ไหม น่าจะสองหรือสามแหละที่ได้ หนึ่งพัน ruby นะครับ ruby ฟรีที่เก็บมาผมเปิดได้ผมเปิดได้รองเท้าบอสนี่จำได้เลยเปิดได้รองเท้าบอสแต่ไอพัน ruby ครับ ง่อยหมดเลยเน่าแบบเน่าเละเทะหมดเลยฉะนั้นเนี่ยก็ประมาณนั้นนะครับได้ ruby มาเนี่ยสมมุติถ้าไปเปิดกบผมว่าคุ้มกว่าแต่อย่างที่บอกว่าได้เกียร์มาเนี่ยมันยกระดับได้ดีกว่าได้กบเนี่ยมันคือต้องการปั้นให้ Ranger เนี่ย max แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดกบแล้วได้กบเก้าดาวก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะแต่ปรากฏว่าไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยเผื่อใครได้รางวัลรางวัลก็ตัดสินใจให้ดีๆครับคือบางทีได้รางวัลมาเฮละแต่พอเปิดกาชาก็หง่อยงึดอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะใครอยากจะลองทรงลองสูตรอยากเปิดนู่นนี่นั่นครับอ่าตัวบอสมืดอ่ะอย่างที่บอกไปแล้วครับถ้าไปรอมกราคมน่าจะเหนื่อยกว่านี้ครับอันนี้คือเรียกได้ว่ายังออกกันค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนซันลี่ไอดอลใช้ดีนะครับแต่ว่ามันดีเป็นตำแหน่งตัวเสริมไม่ใช่ตัวหลักไม่ใช่ตัวแบกนะครับก็นำไปเสริมนำไปแทรกเพราะว่าใช้ทางแร่หนืดก็ได้ครับใช้ทางหยุดห้าวิธีก็ได้นะครับมี damage ทะลุมีล้างอมตะนานนะมี buff ที่ดีก็สามารถที่จะหยิบจับมาใช้งานได้นะครับอยากเปิดกาชามีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ไอ ดี ผูกอะไรเติมได้หมดครับทั้ง LINE Facebook Google เปิลครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมี iOS อยู่ตอนนี้นะครับ Android รอโควต้าจากร้านลุงนะครับก็ไปติดตามเอาไว้นะอ่าถ้าไม่มีก็เติมด้วย iOS นะครับยังถูกที่สุดครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณสองแพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับสนใจไปจัดด่วนๆนะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทไปที่เพจของลุงยุทธ Channel เพื่อไปขอเติมได้เลยนะครับวันนี้ขอให้โชคดีนะอ่าแล้วก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ